เรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง แค่แฟนเก่าที่เขาทิ้งขว้าง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta เมธานักธุรกิจหนุ่มที่กำลังมีอนาคตที่ดี เพราะหน้าที่การงานกำลังรุ่งเรือง ในขณะที่เขากำลังขับรถ เตรียมจะไปพบกับทีมงานที่กำลังรอให้เขาเข้าประชุมในฐานะของประธานอยู่นั้น ก็กำลังเปิดเพลงโปรดที่เคยฟังกับใครคนใดคนหนึ่ง ฟังแล้วก็อดคิดถึงเธอไม่ได้ อดีตคนรักเก่าของเขาที่เคยคบหากันมาก่อน เธอชื่อดอกเหมย และแม้ว่าตอนนี้จะต้องมีเหตุจำเป็นที่ทำให้เขาต้องเลิกรากับเธอไปเกือบปีแล้ว ก็ยังอดไม่ได้ที่จะคิดถึงเธอ ในระหว่างนั้น ขณะที่รถกำลังติดไฟแดง ค่อยๆเปลี่ยนเป็นไฟเขียว ข้างหน้าห่างไปประมาณ15เมตร คือป้ายรถเมล์ แล้วเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูคุ้นตาเหลือเกิน เหมย ก็เผลอหลุดชื่อของเธอออกมา แต่เขาต้องขมวดคิ้วเพราะเห็นว่าเธอกำลังอุ้มเด็กคนหนึ่งวัยประมาณ3เดือน และเธอก็กำลังโบกรถ ซึ่งเป็นแท็กซี่สีชมพูคันหนึ่ง และเมื่อเธอขึ้นไปบนรถคันนั้น ปีน เสียงรถคันหลังบีบแตรไล่ ทำให้เมธาจำเป็นต้องขับรถอย่างมีสติทันที คำถามมากมายเกิดขึ้นในใจของเขา เธอมีลูกกับใคร แล้วทำไมเธอถึงต้องขึ้นแท็กซี่ เขายังจำได้ว่าเขาได้ให้รถยนต์เธอไว้ใช้หลังจากได้เลิกรากันไป ความอยากรู้ทำให้เขาไม่มีสมาธิ เมื่องานของเขาเสร็จจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหาชื่อของเธอที่ไร้การติดต่อมาเกือบปี และครั้งสุดท้ายเขายังจำได้ดีว่าเธอกับเขาจบกันไม่สวยเท่าไหร่ เพราะเขาเองที่เป็นคนผิด เขาจำใจจะต้องโทรกลับไปหาเธอ มันติด หัวใจของเขากำลังพองฟู แต่มันดังอยู่แค่เพียง3ครั้ง ในขณะที่เขากำลังชั่งใจอยู่ว่าเธอจะรับสายของเขาไหม มันกลับถูกตัดสายไปเสียดื้อๆ ทำให้เขาต้องกลับมาตั้งหลักใหม่อีกครั้ง เธออาจไม่ต้องการรับโทรศัพท์ของเขา หรือไม่บางทีสามีของเธอซึ่งเป็นพ่อของลูก อาจเป็นคนขี้หึงก็เป็นได้ หรือไม่ เธอก็ไม่ต้องการจะพบหรือไม่ต้องการได้ยินเสียงของเขาอีกต่อไปแล้ว มันคือความจริง หรือภาพแห่งความฝัน ผู้หญิงที่เขาหลงรักตั้งแต่แรกเห็น แต่บัดนี้เขากลับทำได้แค่เพียงฝังภาพเหล่านั้นเอาไว้ในหัวใจของเขา เมธามีครอบครัวที่ร่ำรวย และเขาต้องเข้ามาบริหารงานแทนบิดาที่กำลังวางมือจากธุรกิจ แม้ว่าปัจจุบันเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุด แต่ทุกคนก็ไว้วางใจในตัวเขามาก และในขณะที่งานและความรักกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ครอบครัวของเขาก็ได้พบกับชนทิชา หญิงสาวม่านนักธุรกิจหน้าตาสะสวย ซึ่งกำลังมีอนาคตที่ก้าวไกล นั่นทำให้เมธาถูกครอบครัวลงดาบให้เลิกคบกับแฟนสาวที่เขารักที่สุด แม่สุดที่รักของเขาทำถึงขนาดไปหาดอกเหมย และพูดจาขอให้เธอไปให้พ้นจากชีวิตของเขา และนั่นทำให้ทั้งสองต้องเลิกรากัน เธอโกรธและเป็นฝ่ายไล่เขาไป นั่นคือครั้งแรกที่เขาเห็นน้ำตาของเธอ ภาพนั้นเขายังจำฝังใจไม่เคยลืม ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ เขาควรจะทำอย่างไรต่อไป ปัจจุบันเมธายังคงคบหากับชนทิชา และเขาไม่ชอบสาวมือเติบคนนี้เลย ไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ช่างแตกต่างกันชนิดต่อกันไม่ติด และเขาเองที่เป็นฝ่าย ชะลองานแต่งงานออกไปก่อน แม้ว่าทั้งสองครอบครัวจะเร่งรัด แต่ทว่าเมธาก็มีหลักฐานของเขา เขาพร้อมจะไปจากที่นี่ ถ้าทุกคนยังคงบังคับให้เขารีบแต่งงาน มีน พี่มีเรื่องให้ช่วยหน่อย เมธาเรียกหาน้องสาวที่เข้ามาช่วยงานเขา และยังอายุรุ่นราวคราวเดียวกับดอกเหมยอีกด้วย มีอะไรหรอพี่เมธ เขาทำท่าไม่สบายใจเท่าไหร่ พี่อยากให้มีนช่วยไปดูเหมยให้หน่อย พี่คิดว่าเธอน่าจะอยู่ที่บ้านเดิมนะ มีนายิ้มนิดๆ คิดถึงจังเนาะ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เจอกัน มีนายิ้มหวานก่อนจะทำหน้าเศร้า เพราะรู้เรื่องระหว่างพี่ชายและดอกเหมยดีที่ถูก กีดกันไม่ให้คบหา แล้วมีนจะไปเจอเหมยได้ยังไง ไม่รู้ว่าเธอจะต้อนรับมีนหรือเปล่านะสิ เมธาเองก็สุดจะเดาเช่นกัน เขาจึงหยิบเงินออกมาส่งให้น้องสาวจำนวนหนึ่ง พี่เห็นเหมยมีลูกเล็กกำลังนั่งแท็กซี่ อาจจะมีสามีอยู่ก่อนแล้ว พี่แค่เป็นห่วงเขา พี่โทรไปแล้วแต่เธอตัดสายพี่ มีนน่ะเป็นผู้หญิง สามีของเขาคงไม่โกรธถ้ามีนจะไปหา มีนารับรู้ ตกเย็นวันนั้นจึงอาสาไปที่บ้านของดอกเหมย ตามที่พี่ชายได้บอกเอาไว้ ขณะที่ยืนอยู่หน้าบ้านนั่นเอง ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังลั่น ก่อนจะเห็นว่าดอกเหมย ที่ตัวอวบกว่าเดิมเพราะความเป็นแม่คนออกมาอุ้มลูก เหมย เหมย มีนาเรียกทำให้เจ้าของบ้านรีบเดินออกมาดู เธอจึงได้พบกับมีนา เห็นได้ชัดว่าดอกเหมยถึงกับหน้าซีดก่อนจะค่อยๆปั้นยิ้ม อ้าว มีน มาทำอะไรที่นี่ เธอออกมาด้านนอกโดยอุ้มลูกออกมาด้วย ก็มาหาเหมยนะสิ พอดีผ่านมาแถวนี้พอดี ก็เลยแวะมาดูว่าสบายดีหรือเปล่า อ่ะ นี่ มีขนมมาฝากด้วยนะ ดอกเหมย ยิ้มซีเสียว เข้ามาข้างในก่อนสิ ข้างนอกมันร้อน ขอบใจมากจ้ะสำหรับขนม เธอเบี่ยงตัวหลบให้มีนาเดินเข้ามาด้านใน มือก็ตบหลังลูกไปด้วย มีนาสังเกตว่าบ้านของดอกเหมยมันดูแปลกๆตามันไม่เหมือนเดิม รถที่พี่ชายของเธอให้ไว้ก็ไม่เห็นว่าจอดอยู่ มีแค่มอเตอร์ไซค์ที่ดูเก่ากับจักรยานอีกหนึ่งคัน ส่วนในบ้านข้าวของก็ดูร่อยหรอลงมาก ไม่มีข้าวของชิ้นไหนที่เป็นของผู้ชายสักชิ้น มีแต่ของเล่นเด็กๆเพียงเท่านั้น มีนาไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอเห็น แต่พอจะเอ่ยปากถาม ก็มีผู้ชายสวมชุดสีน้ำตาลมาตะโกนเรียกหน้าบ้าน ดอกเหมยรีบบอกอย่างเลิกลัก มีน นั่งรอเราที่เก้าอี้นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมา พูดจบก็รีบวางลูกลงที่เบาะ แล้วรีบวิ่งออกไปนอกบ้าน ทันเห็นว่าดอกเหมยยื่นเงินแบงค์สีม่วงให้ชายสองคนนั้น ก่อนจะรีบเข้ามาในบ้านท่าทางไม่สบายใจเท่าไหร่นัก นี่มันแก๊งเก็บเงินกู้ไม่ใช่หรือไง เหมยเกิดอะไรขึ้นน่ะ มีนาถามดอกเหมย เธอก็อึกอัก ไม่มีอะไรหรอก เหมย เกิดอะไรขึ้น เราถามตัวจริงๆนะ มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า แล้วรถที่พี่เมธให้น่ะ มันไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ แล้วตอนนี้เธออยู่กับใคร คำถามมากมายเกิดขึ้น จนดอกเหมยไม่รู้ว่าจะตอบคำถามไหนก่อนดี เธอยิ้มแห้งๆ แล้วบอกเสียงสั่นๆ แต่พยายามจะทำให้ปกติที่สุด เท่าที่เธอจะทำได้ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรทั้งนั้น อยู่ๆ ลูกของเธอก็ร้องไห้เสียงดังลั่น ทำให้เธอต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้น มีนามองดูด้วยความอยากรู้ น่าเอ็นดูจริง ลูกของเหมยชื่ออะไรล่ะจ๊ะ เธอยิ้มนิดๆ ดอกฟ้า เธอมีท่าทางภาคภูมิใจก่อนจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้แพมเพิร์สของดอกฟ้าอัดแน่นไปด้วยอุจจาระ และมันทำให้เธอต้องรีบทำความสะอาดให้กับลูก ทุกอย่างอยู่ในสายตาของมีนา เธอยังเห็นด้วยว่าแพมเพิร์สที่มีอยู่ในตะกร้าของใช้มีเหลือแค่2ชิ้นเท่านั้น พอดอกฟ้าเงียบลงทุกอย่างก็สงบขึ้นมาก ดอกเหมยรีบอุ่นนมให้ลูก ซึ่งมีนาเดาว่าน่าจะเป็นน้ำนมของแม่ที่แช่เอาไว้ในตู้เย็นและนำมาอุ่น ทำให้เด็กเงียบเสียงลง นี่เธอคิดไปเองหรือเปล่าว่าดอกเหมยต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก เหมยยังไม่ได้ตอบคำถามเราเลยนะ แล้วทำไมไม่ยอมรับสายพี่เมธ และคำถามนั้นเองที่ทำให้ดอกเหมยสีหน้าบึ้งตึง เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเราแล้ว ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องโทรมา มีนาสังเกตสีหน้าของเหมยที่ดูจะโกรธ พี่เมธเขาแค่ห่วง ไม่ต้องห่วง มีน เราขอเธอนะ กลับไปเถอะ เราอยู่ได้ไม่มีอะไรทั้งนั้น สีหน้าของดอกเหมยดูจะบึ้งตึงขึ้นจริงๆ มีนาเองก็เห็นท่าทางแบบนั้นแล้วจึงรู้สึกอึดอัดใจ เธอจึงตัดสินใจหยิบเงินที่พี่ชายได้ให้ไว้ออกมา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ นี่เป็นเงินรับขวัญหลาน เราไม่รู้ว่าเหมยท้อง ก็เลยไม่ได้ซื้อของขวัญมาให้ ให้เป็นเงินรับขวัญดอกฟ้าก็แล้วกันเนอะ บอกแล้วรีบยัดเงินใส่มือของดอกเหมย แบงค์เทา10ใบทำให้ดอกเหมยถึงกับตกใจ บ้าหรอ ให้ทำไมกันตั้งเยอะแยะแบบนี้ เอาไว้เถอะน่า ถือซะว่ารับขวัญหลาน แหม ดอกฟ้าน่ะน่าเกลียดน่าชังจริง และเมื่อมีนาสังเกตอย่างใกล้ชิดจึงตะหงิดใจ ว่าทำไมกันหนอหลานสาวตัวน้อยถึงดูละม้ายคล้ายตนเองยิ่งนัก กี่เดือนแล้วเหรอจ๊ะ ดอกเหมยนิ่งเงียบ มีนาจึงเดาออกอย่างแน่นอนว่าดอกฟ้าจะต้องเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเป็นแน่ ไม่ผิดไปจากนี้แน่นอน เราว่าเหมยคงไม่สบายใจเท่าไหร่ เราว่าเรากลับก่อนดีกว่า แต่ถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกเราได้นะ มีนาทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้ และรีบกลับไปที่รถ ก่อนจะวิดีโอคอลหาพี่ชายอย่างด่วน และเล่าทุกอย่างให้พี่ชายฟัง เมธาได้แต่ตกใจเพราะไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าอดีตคนรักจะประสบปัญหามากมายถึงขนาดนี้ คืนนั้นเขาตัดสินใจขับรถพา ไปหาเธอที่บ้าน แต่บ้านกลับปิดเงียบไฟก็ปิดราวกับไม่มีคนอยู่ เมธาจึงตัดสินใจโทรศัพท์หาดอกเหมยอีกครั้ง แต่มันกลับเป็นเช่นเดิม เธอไม่ยอมรับโทรศัพท์เขา เขาจึงพยายามตามหาเธอ เมื่อเห็นเด็กคนหนึ่งผ่านมาจึงเรียกเอาไว้ เพราะว่าเด็กผู้หญิงที่กำลังปั่นจักรยานมามีโทรศัพท์มือถือ เขาจึงเสนอจะให้เงิน200 บาท แค่ขอให้เด็กคนนี้ช่วยโทรศัพท์หาดอกเหมย และบอกว่ามีคนเอาของมาฝากไว้จะเอาไปให้ที่ไหนได้บ้าง เด็กคนนั้นรู้จักดอกเหมยเป็นอย่างดี และเล่าให้ฟังทุกอย่างที่เขาอยากรู้ จากเงิน200จึงเพิ่มเป็น500 เมื่อเด็กวัยรุ่นสาวคนนั้นทำตามที่เขาบอกตามแผนทุกอย่าง และเรื่องที่เขาได้รับรู้มันทำให้เมธาถึงกับเศร้าใจเป็นยิ่งนัก ฝั่งทางด้านของดอกเหมยที่กำลังรอให้สร้อย เด็กสาววัยรุ่นที่อยู่ละแวกบ้านของเธอบอกว่ามีคนเอาของมาให้ กลัวของจะเสียจึงให้รีบเอามาให้ ซึ่งตอนนี้เธอหนีมาอยู่ที่โรงแรมราคาถูกแห่งหนึ่ง ด้วยเงิน10,000ที่มีนาเอามาให้ มีเสียงเคาะประตูห้อง เธอจึงออกไปเปิดรับ เพราะคิดว่าเป็นสร้อย แต่ที่ไหนได้กลับกลายเป็นเขา เมธายืนจ้องเธอเหมือนไม่เคยเห็น พี่เมธ เธอจ้องสบตาเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ยังจำพี่ได้นี่นา น้อยใจชะมัด ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ เหมย เขาชะโงกหน้าเข้าไปมองในห้อง และยังเห็นดอกฟ้ากำลังหลับอยู่บนเตียง ในห้องราคาแสนถูก ทำอะไร จะทำอะไรนะ ออกไปนะ เขาไม่สนใจคำพูดของเธอแม้แต่น้อย แต่ดันตัวเข้าไปแม้ว่าดอกเหมยจะพยายามใช้มือดันเขาออกไปจากห้องด้วยเช่นกัน เมธาลงนั่งข้างเตียง เห็นเค้าโครงใบหน้าของดอกฟ้าที่มีความละม้ายคล้ายคลึงตนเองแล้วน้ำตาคลออย่างตื้นตันใจแปลกๆ ลูกของพี่ เมธา เอ่ยออกมาเป็นเสียงกระซิบ เขาอยากจะแตะลูกแต่กลัวว่ามือของตนเองจะสกปรกมือจึงค้างอยู่อย่างนั้น อย่าแตะต้องดอกฟ้านะ เขาค่อยๆตั้งสติเมื่อได้ยินเสียง ทำไมพี่จะแตะต้องไม่ได้ ดอกฟ้าก็เป็นลูกของพี่ ทำไมไม่บอกพี่สักคำน้อยใจอะไรนักหนา เหมยก็รู้นี่ ว่าพี่น่ะรักเหมย น้ำตาของเธออาบแก้ม เพราะมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทั้งแม่ของเขาว่าที่เมียของเขาตามมาตอแยเธอถึงที่ทำงานหลายครั้งจนเธอถูกไล่ออก เธอถูกกลั่นแกล้งสารพัด หางานทำก็ไม่ได้ เพราะมีบริษัทไหนเรียกก็จะโดนโทรศัพท์มาเตือนว่าเธอประวัติไม่ดีเรื่องผู้ชาย เป็นตัวกาลกิณี ชนทิชาร้ายมาก ตัดทางทำมาหากินเธอทุกทาง พอเธอรู้ตัวว่าตั้งท้องก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ไม่มีงานทำ พยายามจะทำขนมขายหรือทำอะไรก็จะมีคนมากลั่นแกล้ง เงินเก็บก็เริ่มร่อยหรอ เหลือแค่บ้านกับรถที่เขาให้ไว้ เธอก็เลยจำเป็นต้องเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ สุดท้ายไม่มีเงินส่ง จึงถูกยึด ล่าสุดก็ต้องกู้เงินเก็บดอกเบี้ยรายวัน ชีวิตแสนลำบากเพราะถูกกลั่นแกล้ง แล้วเขาไปซุกหัวอยู่ที่ไหนกันล่ะตอนที่เธอลำบากน่ะ มาตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้ว เธอเองก็มืดแปดด้านเหลือแค่บ้านที่ขายไม่ได้ เพราะเป็นชื่อของแม่ ตัวเธอน่ะอดได้แต่ลูกอดไม่ได้ บางครั้งก็ต้องหนีมาอยู่ที่โรงแรมแบบนี้ เพราะเจ้าหนี้เก็บเงิน ดอกเบี้ยโหด ทันสิ สร้อย เล่าเรื่องของเหมยให้พี่ฟังหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะ พี่จะช่วยเหมยเอง มาเถอะ มากับพี่ เดี๋ยวพี่พาไปอยู่ที่คอนโดของพี่เอง เขาบอกอย่างใจเย็น แค่เธอ แต่เธอกลับส่ายหน้า ไม่เอาหรอก เหมยอยากไปอยู่ที่อื่น ที่เธอพูดแบบนี้ก็เพราะเธอไม่อยากเจอแม่ของเขากับชนทิชา สองคนนี้จ้องจะทำร้ายชีวิตของเธอจนไม่เหลือชิ้นดี และเธอรับไม่ไหว ไปอยู่ที่คอนโดพี่นั่นแหละดีแล้ว ที่นั่นปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรเหมยได้ ดอกเหมยเงยหน้าสบตากับเขาก่อนจะทำใจและยอมรับทำตามแต่โดยดี ดอกเหมยผู้เคยงามสง่า เธอเคยสวยแต่งตัวดีควงคู่กับเมธาไปไหนมาไหน เคยจับมือกันยิ้มให้ อย่างมีความสุข วันนี้เธอกลับรู้สึกเหมือนไม่เหมาะสมกับเขา เธอไม่คู่ควรกับเขาเลยสักนิด มีแต่คนที่มองเธอด้วยสายตาแปลกๆ เขาจับมือเธอไว้อย่างพยายามจะปลอบใจเหมือนเขารู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ เกิดมาเธอไม่เคยตกอับขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต และการมีลูกมันยิ่งทำให้เธอทำทุกอย่างยากขึ้น เพราะที่เธอจำเป็นต้องกู้หนี้นอกระบบก็เพราะดอกฟ้าเกิดอาการเป็นไข้ขึ้นกระทันหัน และเธอไม่มีเงินสำรอง เขาเปิดประตูเข้าห้องของเขา มันมีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน แอร์เย็นฉ่ำ กลิ่นหอม ไม่อับไม่มีฝุ่นเหมือนโรงแรมราคาถูกที่เธอพาลูกไปนอน พี่เปิดแอร์เอาไว้แล้ว ในห้องนอน พาลูกเข้าไปนอนในห้องเถอะ เธอพาลูกไปวางไว้บนเตียงกว้าง7 ฟุต แอร์เย็นฉ่ำเพราะเขาเปิดเอาไว้ด้วยระบบที่ต่อมาจากโทรศัพท์ของเขา อากาศแบบนี้น่าจะดีกับดอกฟ้า หิวไหม พี่สั่งพิซซ่าให้ดีกว่านะ ฮาวาเอียน หรืออยากกินเบคอนชีสเยอะๆ เขาถามก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเจ็บที่หัวใจลึกๆ เขาจำได้เสมอเลยว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไร อะไรก็ได้ เธอตอบเสียงสั่นๆ เพราะแทบจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้ ที่ผ่านมาเธอโชคดีที่ยังมีบ้านแม่ เพราะพอพ่อรู้ว่าเธอท้องไม่มีพ่อท่านก็โกรธ ถึงกับไล่เธออย่างสาเสียเทเสีย เพราะไม่เคยมีญาติวงศาคณาญาติคนไหนที่ทำเรื่องเสื่อมเสียแบบเธอมาก่อน พอถูกกลั่นแกล้งให้หมดทางทำมาหากินก็หมดที่พึ่ง เขาโทรศัพท์ไปสั่งพิซซ่าแล้วแอบเห็นว่าเธอเช็ดน้ำตา จึงสงสารเธอเป็นอย่างมาก ที่ผ่านมาเธอคงลำบากมากจริงๆ และนั่นทำให้เขาต้องเดินเข้าไปหาแล้วดึงร่างที่อวบอิ่มของเธอมากอดเอาไว้ และแค่เพียงเท่านั้น แค่กอด กลิ่นของเขา เขาคือเมธา คือคนที่เธอรักสุดหัวใจ แค่เขากอดเพียงเท่านั้น ทั้งน้ำตาทั้งความอัดอั้นที่สุมอยู่ในอกก็ถูกกลั่นกรองออกมาเป็นเสียงสะอื้น เกือบปีที่เธอต้องทนอยู่กับความลำบากและเจ็บปวด เหมือนไม่มีใครสักคน มีแค่ความหวังที่ดูเลือนลาง พี่ขอโทษที่พี่ปล่อยเวลาไว้นานเกินไป แล้วจะให้เธอตอบว่าอย่างไรได้ ค่ำคืนนั้นทั้งสองกอดรัดและเป็นของกันและกัน แม้เธอจะอับอายกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูไม่เหมือนเดิม ทว่าเมธากลับไม่รังเกียจ แต่เขากลับขอบคุณที่เธอตัดสินใจยอมลำบากเลี้ยงลูกซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา พี่รักเหมย รักไม่เสื่อมคลาย เธอยิ้มรับเขาอย่างยินดี วันต่อมาเมธาพาดอกเหมยไปจดทะเบียนสมรส และพาไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่ทั้งหมดรวมทั้งแหวน อยากเสริมสวยอยากทำอะไรเขาก็จัดการให้หมดทุกอย่าง เขาจัดการหาพี่เลี้ยงเด็กมาอยู่เป็นเพื่อนที่คอนโดให้ดอกเหมยด้วย และจัดการเคลียร์หนี้สินให้จนหมดสิ้น ซ้ำยังจัดการเคลียร์หนี้แค้นให้เธอ ชนทิชาบังอาจเอาอำนาจเงินมาทำร้ายยอดดวงใจของเขา เพราะฉะนั้นเรื่องที่เขาอดทนมานาน ที่เธอมาบงการเจ้ากี้เจ้าการกับเขา เขาจะเคลียร์มันทั้งหมด เรื่องแรกเขาจัดการยกเลิกงานมงคลโดยให้เหตุผลว่าเขาไม่อาจแต่งงานกับคนที่ไร้หัวใจอย่างเธอได้ และเขาจะไม่ต่อสัญญา ไม่ร่วมลงหุ้นกับบริษัทที่ชนทิชาดูแลอยู่ โดยไม่มีเหตุผลรองรับ และให้ทนายฟ้องร้องชนทิชาแทนดอกเหมย เมื่อหาหลักฐาน จากบริษัทที่ดอกเหมยเคยไปสมัครงานและถูกกลั่นแกล้งไม่ให้รับเข้างาน ไม่ให้รับเข้าทำงาน กับพยานที่เห็นเหตุการณ์ พร้อมกับภาพกล้องวงจรปิด ที่ชนทิชาจ้างนักเลงไปกลั่นแกล้งดอกเหมยที่เธอพยายามจะขายอาหาร และสุดท้ายเพราะดอกเหมยก็ยังเลี้ยงบาร์โฮสเอาไว้อีกคน ทั้งๆที่มีแพลนจะแต่งงานกับเขา เธอจงใจหลอกเขา พ่อแม่ของเมธาไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เขาทำแบบนี้ เพราะมันเสียมาถึงรุ่นของผู้ใหญ่ เขาจึงเล่าทุกอย่างให้ฟังว่าตอนนี้พ่อกับแม่ของเขาได้เป็นปู่กับย่าแล้ว และต่อให้ทุกคนไม่เชื่อเขาก็มีหลักฐานซึ่งเป็น DNA ของดอกฟ้า คราวนี้ทุกคนถึงกับอึ้ง เพราะคนที่รู้สึกผิดที่สุดก็เห็นจะเป็นแม่ของเมธานั่นเอง ที่กลั่นแกล้งโดยไม่รู้ว่าดอกเหมยกำลังอุ้มท้องสายเลือดของตน และวันหนึ่ง เมื่อเมธาพาเมียและลูกมาหาพ่อกับแม่ของเขา พวกท่านก็ตกหลุมรักดอกฟ้าในทันที เพราะเด็กน้อยถอดแบบใบหน้าจนเหมือนลูกชายตนเองอย่างกับแกะ และแล้ว เรื่องราวความรักที่แสนสุดจะมาราธอนก็จบลง เกือบจะดี เหลือแค่ครอบครัวของดอกเหมยเพียงเท่านั้น แต่เขาคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าจะต้องจัดงานแต่งงานกับดอกเหมยให้ถูกต้องตามประเพณี แต่ตอนนี้เขาชักอยากจะต่อแขนต่อขาให้ลูกคนที่สองในท้องของดอกเหมยอย่างเต็มที่แล้ว แล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากัน จบแล้วนะคะ แค่แฟนเก่าที่เขาทิ้งขว้างเนาะ ตาไม่รู้จริงๆว่าจะ <laughs> ตั้งชื่อเรื่องว่ายังไงนะคะ แต่ก็มีวงเล็บด้วยนะว่าอุ้มท้องหนีรักนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขออภัยกับสิ่งที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ ที่ช่วยเหลือกันเนาะ ก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันเรื่องเดิมนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ก็คือเรื่อง ชมผู้สนับสนุนเนาะ ตาจะได้มีรายได้นะ แต่รู้ค่ะว่าช่วงนี้ทุกคนกำลังเครียดเนาะ กับเรื่องการเมืองหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ลำบากกับเราก็ลำบากด้วยกันเนาะ มีอะไรก็ค่อยๆตั้งสตินะคะ คิดก่อนทำเนาะ ตาหวังว่าทุกคนจะผ่านเรื่องราวเลวร้ายในชีวิตของทุกคนไปได้ด้วยดีนะคะ ทำสมาธิสวดมนต์ ตั้งใจทำกุศลเอาไว้นะคะ เวลาคุณขัดสนอะไรเนี่ย จะได้มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ก็ บอกเอาไว้แค่นี้เนาะ อยากฟังเรื่องสั้นเรื่องไหนนะคะ เข้าไปในเพลย์ลิสต์ในช่องของตานะคะ คุณก็จะได้ฟัง นิยายสนุกๆเนาะ ที่ตาเขียนเอาไว้นะคะ ก็ช่วงนี้เขียนวันละเรื่อง เพราะว่าถ้าไม่เขียนตาไม่มีแน่ๆ ป่านนี้ก็ยังไม่ถึง100เหรียญเลยนะคะ ทุกคนช่วยตาด้วยกันแล้วกันนะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ